ปัญหายอดฮิตนะครับไอศครีมอ่อนไปละลายไวแก้ไขได้ง่ายนิดเดียวครับ คำถามยอดฮิตที่ผมได้รับเสมอมานะครับก็คือในเรื่องของไอศครีมอ่อนไปละลายไวมันเกิดจากความรู้ความเข้าใจในหลักการทำงานของเครื่องที่ยังไม่ถูกต้องนั่นเองครับเรามาดูปัญหาและวิธีแก้ไขกันเลยนะครับปัญหาหลักเรื่องเนื้อไอศครีมนะครับก่อนอื่นเลยต้องทำความเข้าใจในลักษณะของเนื้อไอศครีม soft serve ก่อนว่ามันเป็นไอศครีมที่ทานสดนะครับคือมันเป็นไอศครีมที่กดออกมาแล้วต้องทานเลยนะครับซึ่งจะแตกต่างจากไอศครีมตักๆหรือไอศครีมลูกๆนะครับเพราะฉะนั้นอัตราการละลายของไอศครีมมันจะอยู่ที่ประมาณ 30 วินาทีถึง 1 นาทีนั่นเองนะฮะก็จะมีลูกค้าหลายท่านถามว่าทำไมที่เมืองนอกไม่เห็นละลายเลยผมได้ลองไปทานไอศครีมที่ญี่ปุ่นในหน้าร้อนแล้วนะครับและผลลัพธ์ก็คือละลายไวเหมือนในไทยเป๊ะนะครับเพราะฉะนั้นการปรับสูตรมันเป็นสิ่งสำคัญครับว่าเราจะปรับสูตรยังไงให้การละลายเหมาะสมที่สุดในสภาพอากาศของเมืองไทยบ้านเรานั่นเองครับทำไมไอศกรีมฝั่งหนึ่งแข็งฝั่งหนึ่งเหลวนะครับผมจะยกตัวอย่างเช่นเครื่องทำไอศกรีม3หัวกดนะครับก็คือเราจะกดได้2รสชาติกับ1รสผสมนะครับถ้า limit ของเครื่องกำหนดว่า8โคนต่อนาทีความหมายที่แท้จริงของมันแล้วก็คือรสชาติซ้ายกดได้4โคนรสชาติขวากดได้4โคนก็จะทำให้ได้ไอศครีมทั้ง2ฝั่งแห้งฟูเนียนเหมือนกันทั้งคู่ครับ ทำไมกดไอศครีมติดต่อกันแล้วหลังจากนั้นไอศครีมไม่ตั้งยอดนะครับคำตอบก็คือคุณกดเกิน limit นั่นเองนะครับเมื่อเรากดออกไปเรื่อยๆค่าความแข็งของเครื่องทำไอศครีมจะลดลงไปเรื่อยๆคุณอาจจะต้องรอเวลาประมาณ 20-30 วินาทีในการที่ทำให้เครื่องไอศครีมมันปั่นขึ้นไปแต่ระดับจุดสูงสุดเหมือนเดิมและคุณสามารถกดต่อได้ครับทำไมไอศครีมรสหนึ่งถึงมีความแข็งไม่เท่าอีกรสหนึ่งนะครับจะยกตัวอย่างให้ก็คือเครื่องทำไอศครีมที่เป็นคอมเพรสเซอร์แบบตัวเดียวนะครับมันจะกระจายความเย็นเท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับหรือถ้าคุณมีเครื่องทำไอศครีม soft serve ที่เป็น2คอมเพรสเซอร์นะครับก็จะแก้ปัญหานี้ได้ดีเลยเพราะว่าคุณสามารถตั้งค่าแยกกันระหว่าง2รสชาติได้เป็นอย่างดีครับสรุปนะครับก็คือคุณต้องเข้าใจในลักษณะของเนื้อไอศครีม soft serve นะครับฉะนั้นลักษณะของเนื้อไอศครีม soft serve ก็คือไอศครีมต้องทานสดกดแล้วทานเลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันไม่ควรเอาไปกดลงบน toast หรือขนมปังร้อนๆหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะว่าความร้อนจะยิ่งทำให้ตัวไอศครีม soft serve ละลายไวมากขึ้นนะครับเครื่องทำไอศครีม soft serve มีทั้งแบบคอมเพรสเซอร์เดี่ยวและแบบคอมเพรสเซอร์คู่นะครับถ้าคุณต้องการเนื้อไอศครีมที่เป๊ะมากๆผมก็อยากจะให้เลือกเครื่องทำไอศครีม soft serve ที่เป็น2คอมเพรสเซอร์ครับขอบคุณครับ